ชาตินี้เธอกับฉัน ขอบอกว่าโน โนจะโน อย่างนี้นะ
จะมีภาษาอังกฤษแทรกแซง ชาตินี้
อย่าลืม
เธอกับฉันขอบอกว่าไว้จ้ะ National
อะไร
มันเป็นอะไรของ
ไม่แข็งแรงเลย
ไม่อะ
แล้วมันจะเขาจะเจ็บใจไหมเนี่ย
อ่า
ลองไปไปดูดูอีกรอบหนึ่ง
ง้อเขาแล้ว
ทำให้มันแข็งแรงหน่อย
เทพทาน
ไม่ต้องมาพูด เลิกขาดกันไปเลย
รัก
อย่างนี้
อืม มึง กับกู impossible
อืม เฮ้ย
ง้อไม่สำเร็จ
นี่ไม่ค้อนแล้ว
อะไรอะ
นี่เหวี่ยงแล้ว
เออ ถึงง้อกัน
กำลังโกโหลดอยู่
เออหลบไปสิ
อ้าว หลบไปสิ เอ็นเลยมาเวทีฝั่งเดียวเหรอ
เทพทาน แหวนสวยเนาะ เออ ขวัญชนกขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แกล้งเล่นเฉยๆขอโทษนะ ดีกันนะ
ใคร
นู่นเขามาเขามาหา
ดีกันนะ
อ่ะ
อยู่นี่เหยิน
นกไปไหนนะ อ้าว ขอโทษมองไม่เห็นนะนะ ด
ไม่โกรธหรอก เขาดำแต่เขาก็เนียน ดีกันนะ
ำไม่ดี ไม่ต้องมางอเลย พอใจแล้วสิสนุกมากเลยใช่ไหมไปเลย
คนครูสางงอ
ซ้ำซาก
สรุปว่าจะไม่ดีแน่ใช่ไหม
ไม่ดีหรอก
ไม่หล่อเล่นจะเล่นตัวอีก
ว่าเราไม่หรอก
ตัวเอง ดีกันนะ
มึงคุยกับใครอะ
คุยกับตัวเองอะ
คุยกับตัวเองมึงก็ไปคุยกับตัวเองดิมาคุยกับกูจะส้นตีนอะไรล่ะ
อ๋อ นี่อุตส่าห์มาง้อนะเนี่ย
ใครงอมึงจะมางอกูทำไม
ง้อ จะไม่คืนดีใช่ไหม
ไม่คืนกับมึงหรอก
เชอะไม่คืนดีก็อย่าคืนดี
นางเอก
หายรูปร่างอย่างงูเหลือมอิ่มหมา
ไม่ต้องไปง้อ
เพคะ
อีปี๊บปุก
ปากดีนะมึงอะ
มันมันดูดีไปหรือเปล่า
ไม่ต้องไปสนใจ
รูปร่างปีโปเล่
เล่นตัวนะ
ใช่ไหมคะ องค์หญิงไหมคะ นี่เมื่อเราง้อแล้วเขาไม่คืนดีให้โอ้ยผู้ชายเนี่ยไม่ตายก็หาใหม่ได้นะไหมคะ นี่ แค่องค์หญิงเนี่ยเดินลงบันไดถกผ้าถุงขึ้นก็มีผัวได้แล้วไหมคะ
ตายแล้ว
ทำไมไหมคะเรื่องจริงนะไหมคะ
มีจะขนาดนั้น
เอ้ย
นะ
เสียงเงียบไปแล้ว
เดี๋ยวมัน
เงียบสิ
อ้าว
แสดงว่างอน
แสดง
จะไปไหนเล่า
อยู่ใช่ไหม
เสียงเงียบนะ